พลสราธิการหลวงปู่ขำเกสาโล ก็ได้แผ่บารมีมาแล้วปรากฏเป็นที่อัศจรรย์คือพระอาทิตย์ทรงกฎยังไม่หาย ยังทรงกฎปรากฏอยู่ณการบัดนี้เป็นฤกษ์งามยามดี
นะพระกริ่ง นะพระกริ่งปวเรศของ นะหลวงปู่ขำอะนะหลวงปู่ขำเกสาโลพระกริ่งปวเรศสวย นะสวยทีเดียวพระกริ่งปวเรศนะ นะเดี๋ยวผมจะให้ท่านดูรูปนะพระกริ่งปวเรศหน่อยนะสวย นะครับ ถามว่าผมนะผมเห็นผมยังชอบเลย นะพระกริ่งต้องแบบนี้ฮะเนี่ย นะพระกริ่ง เนี่ยฮะอันนี้นะเป็นเนื้อนวะนะ นะนวะกับดำนะครับเนี่ยฮะนวะกับดำนะพระกริ่งปวเรศพระกริ่งจะต้องมีนะมีลักษณะเนี่ยพระพักอิ่ม นะบางพระกริ่งเนี่ยผมผมเคยนะฮะ นะเคย <laughs> นะเคยไปเอาพระกริ่งเนี่ยไปให้เขาถอดนะถอดพิมพ์อะนะจากพระกริ่งอ้วนๆเนี่ยนะนะไปถอดออกมาเนี่ยโอ้โหชะลูดเลยกลายเป็นผอมโซเลย <laughs> ไอ้อย่างนั้นใช้ไม่ได้นะใช้ไม่ได้พระกริ่งเนี่ยจะต้องจะต้องต้องอิ่มอะนะต้องอิ่มอะเนี่ยฮะนะพระกริ่งนะสวย นะอันนี้เป็นของนะเกสาโลนะครับนะพระกริ่งเกสาโลของหลวงปู่ขำ นะสวยทีเดียวด้านล่างเขาก็ฝังตะกรุดนะ นะมีผงมวลสารและฝังตะกรุดเดี๋ยววันที่หนึ่งผมจะไปอันนี้ นะ หล่อโบราณนะนะหล่อโบราณนะอย่างนี้เขาเรียกว่าดินไทยนะหล่อโบราณดินไทยจะเห็นคราบดินอยู่นะนะบางคนเนี่ยในคนยุคใหม่ คนยุคใหม่สมัยปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบ นะเพราะว่าเขาบอกว่าดูมันเลอะเลอะแต่ถ้าถามผมนะผมเป็นคนรุ่นเก่าผมชอบแบบเนี้ย นะผมชอบแบบมีดินไทยมีอะไรพวกเนี้ยนะแล้วจริงๆเนี่ยพระกริ่งแบบลักษณะอย่างเนี้ย นะระยะยาวดี เขาจะเล่นหากันนะจะเล่นหากันเนี่ยพระกริ่งที่มีนะมีนะดินไทยมีอะไรที่ที่อยู่ในองค์แบบเนี้ยนะครับนะคนเก่าๆเขาจะชอบแต่คนใหม่ๆนะผมบอกให้นะนะบางทีเขาก็ไม่ชอบ นะเนี่ยฮะนะพระกริ่ง นี่ นะพระกริ่งส่วนใหญ่เนี่ยนะครับบางทีเขาไม่ค่อยเขาไม่ค่อยแขวนน่ะ นะเขาจะจะเก็บสะสมจะตั้งอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าพระกริ่งค่อนข้างจะนะค่อนข้างจะองค์ใหญ่อะเวลาใส่แล้วมันจะหนัก นะยิ่งเลี่ยมแต่ว่าบางคนใส่นะนะบางคนเขาใส่นะเขาชอบ นะ ก็เดี๋ยววันที่หนึ่งนะครับนะหลวงปู่ขำเกสาโล นะหลวงปู่ขำเกสาโลนะพระกริ่งปวเรศแปดรอบนะครับนะหลวงปู่ขำ นะ วัดบ้านหนองแดงอยู่ที่นาเชือกมหาสารคามฮะ ท่านเป็นพระเมตตามากนี่ฮะหลวงปู่ขำ อ่าหลวงปู่ขำ